บอกให้ขดไปไงคะหน้าตาก็มอมแมมผมก็ยุ่งขนาดหนัก <laughs> คงไม่มีปัญญาซื้อขนมกินหรอก
ทุกคนครับอรพินเตียวไปไหนบ่หูเฮามาสะกดหอยตัวไปพอกันดีกว่าครับ น่าสงสัยขนาดเลยครับอรพินทำลับๆล่อๆ หืม ลักมาซื้อขนมนี่เองอย่างต้องทำลับๆล่อๆตัวนะ
น้องคะอันนี้แม่นขนมเปี๊ยะเจ้าดังจากชัยปราการก่อคะ
แม่นแล้วครับลูกค้าร้านแม่หญิงเบเกอรี่สาขาสองอยู่ตรงหน้าท็อปมาร์เก็ตโชตนาที่ช้างเผือกเชียงใหม่ครับ
เห็นว่าขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวาของที่นี่อร่อยมากฉันอยากจะซื้อสักหน่อยค่ะ น้องนักเรียนขดไปหน่อยค่ะ บอกให้ขดไปไงคะไม่เข้าใจภาษาคนเหรอฉันจะซื้อขนมยังยืนขวางอยู่ได้ หน้าตาก็มอมแมมผมก็ยุ่งขนาดหนัก <laughs> คงไม่มีปัญญาซื้อขนมกินหรอก
เออลูกค้าครับอันพอดีน้องนักเรียนเพิ่นมาก่อนนะเนาะเดี๋ยวให้น้องนักเรียนเพิ่นเลือกขนมก่อนนะครับ
<laughs> นี่เธอกล้าไล่ลูกกาอย่างฉันเหรอ
บัดใจอย่างอันครับอันใจเย็นก่อนนะครับโอ้ละพินไปพิดหัวกับไผ่หน้า
เธอคิดว่านักเรียนคนนี้มันจะมีเงินซื้อเหรอถ้ามีก็คงซื้อได้ไม่เกินสองติ่นหรอก
เมาตึงโม
ฮะเธอมีเงินจ่ายกะ
ขอโอนจ่ายเจ้า ได้เลยครับโอนจ่ายนะครับอันต้องขอสุมาอภัยลูกค้าแท้ๆนะครับพอดีวันนี้ขนมของเฮาหมดร้านเลยยังได้เจิญมาใหม่วันพุธนะครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะพรุ่งนี้ฉันมาใหม่แน่
ย่าโอละพินนี่บ่ธรรมดาเนอะ ขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวาของเฮากินลำๆได้สามแบบเลยครับ แบบแรกครีมมี่กินแบบอุณหภูมิปกติหรือแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้ครับ แบบที่สองลาวากินแบบอุ่นไมโครเวฟเลือกโปรแกรมละลายน้ำแข็งสิบวินาที น่ากินขนาดเลยขอจิ้มหน่อยได้ก่อนเหรอพิน ว้าว อืม อุ้ยแป้งบางไข่เค็มลาวาแน่นแน่นเน้นเน้น หอมหอม อืมลำ อืม อืมแบบที่สามไอติมกินแบบแจกช่องฟรีด ใครอยากกินกันแล้วแม่นก็ ฮะ บ่ได้อยู่เจียงใหม่บ่ได้อยู่ใกล้ร้าน นี่ใดดีอ่ะอรพิน อืม บ่ใจปัญหาเลยครับสามารถสั่งผ่าน Lazada ไลน์ช้อปปิ้งได้เลยส่งทั่วประเทศไทย ห้างของเฮามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งใน Lazada ในหมวดขนมไหว้พระจันทร์การันตีความล้ำลำครับ วู้สุดยอดสามารถพอลิงก์ Lazada ไลน์ช้อปปิ้งที่คอมเมนต์ลุ่มคลิปนี้ได้เลยแล้วก็เข้าไปกดสั่งซื้อรอกินขนมลำๆที่บ้านได้เลยไปแม่เลี้ยงอรพินเฮาไปกินขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวาลำๆกันต่อ